สวัสดีครับกลับพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวได้เรียงให้ฟังกันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับเพื่อเวลา4ทุ่มราคาตอนนี้วูฟต่อปอ-10นะ ความน่าจะเป็นนะครับวันนี้จะเป็นศึกหนีตายของทั้งสองฝ่ายครับไม่มีใครอยากแพ้แน่นอนแต่ถ้าว่าวูฟเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างมาดีนะครับมีทรงมากกว่าพอสมควรนะสถิติในฐานะเจ้าบ้าน4หนท้ายในลีกนะครับเก็บชัยชนะไปถึง3แพ้แค่นัดเดียวนะครับเอาชนะได้ทั้งเวสต์แฮมลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์นะครับสอดคล้องกับทีมเยือนลีดนะครับเสียหายเยอะนะครับเมื่อไทเลอร์อดัมมิดฟิลด์ตัวหลักเกิดเจ็บในระหว่างซ้อมนะบอกเลยว่ากระทบต่อแท็กติกแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับสถิติในฐานะทีมเยือนตลอด7หนท้ายในลีกก็ไม่ชนะใครมาเลยนะครับแพ้ไปถึง5ครั้งนะเสมอไป2ครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคู่แรกยังไงก็ต้องอยู่ต่อสถานเดียวครับจัดไปที่วูฟครับคู่แรก คู่ที่2ครับศึกพรีเมียร์ลีกเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับเยือนของเลสเตอร์นะครับด้วยเวลา4ทุ่มราคาตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดจะบ้านต่อครึ่งนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้ไม่น่าพลาด3คะแนนในรังของตัวเองนะครับพวกเขากำลังมั่นใจสุดๆนะหลังจากเพิ่งเอาชนะเซาแธมป์ตันมา2-0นะครับนอกจากนี้ครับด้านสภาพความพร้อมของทีมก็ไม่มีอะไรให้น่าห่วงนะครับสมบูรณ์นะครับทุกจุดนะส่วนทางกับทีมเยือนเลสเตอร์ครับนอกจากฟอร์มจะกากมากแล้วนะครับด้วยการแพ้รวด4เกมลีกนะครับแถมแนวรับเนี่ยยังโดนยิงรวมๆ8เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นเลยไม่แปลกใจครับว่าทำไมเรทถึงเปิดออกมาให้เบรนท์ฟอร์ดต่อขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆแนะนำให้อยู่ต่อครับคู่ที่2ก็ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับคู่สุดท้ายครับยังอยู่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเชลซีเปิดบ้านเยือนของเอเวอร์ตันนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งราคาตอนนี้เชลซีต่อ1ลูกนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เชลซีนะครับช่วงนี้ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับเกมที่แล้วเอาชนะเลสเตอร์มาได้ซึ่งทำให้3เกมลีกชนะติดต่อกันมาหมดเลยนะครับส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยก็พาทีมเก็บแต้มได้ต่อเนื่องครับเกมที่แล้วก็เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ดูแล้วเกมนี้นะครับเชลซีกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วแต่อย่างไรก็ตามการเจอทีมหนีตายเนี่ยอย่างเอเวอร์ตันในชั่วโมงนี้นะครับเป็นงานที่ไม่เคยง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มองว่าถึงแม้เชลซีจะชนะนะครับแต่ก็ทำได้แค่เบียดครับเพราะฉะนั้นคู่สุดท้ายลองไปที่เอเวอร์ตันนะครับจบไปแล้วนะครับ3คู่ได้เรียงให้ฟังอีกทีหนึ่งคู่แรกไปที่วูฟนะคู่ที่2ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับคู่สุดท้ายลองที่เอเวอร์ตันนะขอให้เป็นค่ำคืนที่ดี1คืนครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ